คิดดูที ใครที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันจะแฉหมดมันจะต้องบอกถูกไหมในเมื่อจีนเอาไป จีนเอาไปไต่สวนนะครับเอาไปสอบสวนเนี่ยมันก็ต้องแฉ ว่ามีใครบ้างที่ร่วมมือกับมันอ่ะแล้วจับไปไม่ใช่มันคนเดียวนะ มีลูกน้องด้วยลูกน้องอีกสองคนมือขวามือซ้าย อีกสองคน เออ จับไปอีกสองคน เอฟ ซี แอดเชื่อนะครับงานนี้ แอดเชื่อนะว่าว่าไอ้ จับไปครั้งเนี้ย มันต้องแฉ แล้วร้อนๆหนาวๆ เอฟ ซี ว่าใครมีส่วนร่วม ในการในการทำงานครั้งนี้บ้าง อ่า มีระดับไหนระดับเล็กระดับใหญ่นี่ ขานี้แฉหมดเพราะอะไรมันมันเป็นลูกพี่ไง มันเป็นระดับใหญ่ไง เออเป็นบอส เอฟ ซี ลองคิดดูสิ แล้ว มีไทยไหม นะเออมีไทยไหมที่ร่วมมืออยู่อ่ะมันก็ต้องแฉชื่อออกมา ถูกไหม เนี่ยเมื่อจีนเอาไปคั้น นะเอาไปเค้นเอาไปเค้นให้ ให้รับสารภาพ เอฟ ซี ลองคิดดูที่ว่ามันจะยังไงงานนี้ เอออะไรก็จะเกิดขึ้นได้แน่นอนใคร สมรู้ร่วมคิดในเรื่องนี้แอดเชื่อนะครับ เอองานเนี้ย งานเนี้ยได้เห็นกันแน่นอนว่าใคร เออคนไทยมีไหม มันมันร่วมด้วยทางนั้นไม่ว่าจะเป็น คาสิโนนะครับสแกมเมอร์นะ แล้วก็งานของมันก็ต่างหากอีก เออ คือลงทุนที่เขมรเยอะมาก เออแล้วก็ทำพวกสีเทาด้วยโอ้โหมันทำหลายอย่าง <laughs> เออมันมีทรัพย์สินเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้าน หมื่นหมื่นล้านเหรียญด้วยนะไม่ใช่หมื่นหมื่นล้านบาทนะหมื่นหมื่นล้านเหรียญ เอฟ ซี คิดว่ามันน้อยที่ไหนอายุแค่สามสิบเจ็ดปีทำไมมันรวยแท้ ก็สีเทาทางนั้นนะมันทำอ่ะ เอฟ ซี เออ เราเชื่อนะครับงานนี้ ถูกไหม อ่าสวัสดีนะครับคุณเรียวดีนะครับคุณลุงอรุณนะครับสวัสดีคุณกนิกานะครับคุณดวงใจนะครับ คุณไพรนะครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับ เอฟ ซี นะ นี่แหละชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ แอดเชื่อนะครับงานนี้ ไม่ธรรมดานะครับบอกตรงว่าเนี่ยสองคนนะนะ <laughs> ฮุนเซนต้องคายอ่ะ เอฟ ซี นะต้องคายอ่ะเออ เฉินจื้อเฉินจื้อนะครับเออต้อง อ่าต้องรีบเอาไปให้ลูกพี่ใหญ่ นะทั้งทั้งที่เป็นพูดง่ายๆว่า เขาเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนด้วยนะขาเนี้ย เป็นที่ปรึกษาของฮุนมาเน็ตด้วย เออแล้วช่วยเหลือ เขมรเยอะมาก ทุกอย่างขนาดสนามบินเขายังออกเงินช่วยเลย ทุกรายการอ่ะที่ ที่ทำอ่ะเขาก็จะมีส่วนร่วมทั้งนั้นอ่ะ เออเขาเรียกว่าเป็นที่เออเป็นกิตติมศักดิ์อ่ะ นะเป็นคนสำคัญอ่ะในประเทศอ่ะ อ่า เห็นไหมล่ะ <coughs> ชัดเจนนะ ใช่ มันหาเงินหาอากาศร่ำรวยไวสิใช่ไหม ใช่ป้าจิ๊บ ก็หาเงินอย่างนี้ไง เออ ชัดเจนไหม <laughs> ฮะ เรียบร้อย คือยังไงเนี่ย แอดพูดได้เลยนะ ยังไงเนี่ย มันก็ต้องเปิดนะ ความลับเนี่ย มันต้องเปิด เพราะว่ามีใครร่วม อ่า ร่วมวงกับมันบ้าง มีใครร่วม อ่า ทำเรื่องนี้บ้าง เออ คนไทยมีหรือเปล่า เห็นไหม แต่ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีคาสิโน มีอะไร มันก็ทำหมดแหละ ไอ้นี่ก็ทำหมด เออ เป็นคนสร้างทุกอย่างหมดแหละขึ้นมา ทั้งสีเทาๆเนี่ยมันถนัดนะ เอาพูดง่ายๆ ตอนนี้ก็ของมันก็แย่แล้วอ่ะ เอ่อ ธนาคารมันก็ ก็ต้องปิด เอ่อ ของมันอ่ะ ในเมื่อเจ้าตัวไม่อยู่ มันก็ธนาคารมันก็อยู่ไม่ได้ เอ่อ ต้องล้มแล้วก็คนที่ เอ่อ อ่า อะไรนะ ฝากเงินไว้เนี่ยสำคัญ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แอดไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่คนเป็นหนี้ต้องใช้นะ เออ ก็ยังใช้อยู่คนเป็นหนี้อ่ะ เออ แต่ว่าคนที่จะยื้อ เอ่อ คนที่จะเบิกเงินเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะได้ครบหรือเปล่า หรือจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ เพราะว่าเขาปิดรับบริการแล้วอ่ะ นะ ไม่ให้บริการแล้วอ่ะ ก็คิดดูสิ เอ่อ ปิดทำการทุกอย่างอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ เออ เจ๊งอ่ะ เอ่อ คุณแม่สุมนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่สุมนด้วยนะครับ <coughs> เจ๊ง แอดเชื่อได้นะครับ อันนี้ก็ปัญหาใหญ่แล้วล่ะนะครับ งานนี้ เออ แอดเชื่อนะครับ ว่างานนี้เนี่ย ยังไงก็แก้ไม่ได้แล้วล่ะ นะ เออ แต่ว่าขานี้ออกไปแล้วจะได้เงิน ฮุนเซนจะได้เงินมาจากไหนอะ ถามหน่อยถูกไหม ในเมื่อสมมติว่าแก๊งสแกมเมอร์ไม่มีเนี่ย แต่ว่ามันก็มีรายย่อยอีกนะ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่ออกไปแล้วเนี่ย อ่า รายอื่นจะไม่มีนะ ไม่ใช่นะ รายอื่นก็ยังอยู่นะ เล็กๆอ่ะ รายเล็กๆ แต่อันนี้รายใหญ่สุดอ่ะ เออ เป็น เป็นรายใหญ่สุดเลย นะ แต่ว่ารายเล็กเล็กๆมีไหมปลีกย่อยออกไปอ่ะ มี มีเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมัน มันใหญ่ไง เออ มันใหญ่ มันควบคุมทุกอย่างเลย พูด พูดง่ายๆว่า ทั้งธนาคารก็ของมันนะครับ ห้างสรรพสินค้าก็ของมันนะ เออ หลายอย่างนะที่มันลงทุนตรงนี้ไว้เนี่ยเยอะมาก ถูกไหม อ่า ทุกอย่างอ่ะ มันให้เงินฮุนเซนก็ โอ้โห หลายตังค์อ่ะ เอาพูดง่ายๆ ช่วยเหลือทุกอย่างด้วย ไม่ใช่ว่าให้อย่างเดียว ช่วยเหลือด้วย เออ แล้วเปอร์เซ็นต์ต่างหาก แต่ฮุนเซนก็ต้องกัดฟัน เพื่อจะส่งให้ ส่งให้จีนดำเนินการ อ่าเพราะว่าอะไรโดนบีบไง ไม่ให้ก็ ก็ไม่ได้อีก จำเป็นต้องให้ก็คือถ้าไม่ให้เขาก็บีบเอาอะ หรือเขาจะบุกเข้ามาจับถูกไหมล่ะอันนี้ยิ่งหนักเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เหลือเพื่ออะไรเพื่อแลกเปลี่ยน เออแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนที่ อ่าที่จะได้หวังผลนะครับจากอ่าผู้ประเทศที่มหาอำนาจ นี่ไงพอพอส่งไอ้นี่ไปปุ๊บเนี่ยจีนจีนก็มาช่วยเหลือเออมาช่วยเหลือ เกี่ยวกับ อ่าสิ่งอำนวยบริโภคต่างๆสิ่ง อ่าต่างๆที่ที่ต้องใช้ที่ต้อง จำเป็นต้องต้องใช้ เอ่อที่ประชาชนแต่ไม่รู้ว่าประชาชนจะได้แค่ไหนยังไงนะเขาส่งมาเป็นเครื่องบินเลยนะ เออไม่รู้อะไรนะ ห่อหุ้มมาอย่างดีเลย อ่าชาวเน็ตคนไทยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นอาวุธหรือเปล่าว่าส่งมาเนี่ย <laughs> ฮะอ่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันอาวุธหรือเปล่าอ่าเห็นไหม แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอ่าส่งตัวนี้กลับไป เออจีนก็ช่วยมาเห็นไหม เออก็ต้องเลือกอ่ะต้องเลือกถ้าไป ถ้าไปไอไปดูแลไอ้นี่ไว้เนี่ยไปป้องไปปกป้องไอ้นี่ไว้เนี่ย ก็สถานการณ์ไม่ดีบอกตรงเออเพราะว่าบีบทุกทิศทุกทางไง สหรัฐก็อยากได้ตัว เอออังกฤษก็อยากได้ตัว นะแต่สุดท้ายก็ยกให้พี่จีนไงเออเพราะว่ามีความใกล้ชิดกว่ากัน มีความสนิทสนมมากกว่า แล้วมันก็ใกล้กว่าเออก็เลยให้ทางนี้ไป เพราะทางนู้นเนี่ยก็ไม่มี ไม่มีสนธิสัญญาไอ้ผู้ร้ายข้ามแดนด้วยไงเออค่อนข้างจะลำบาก ก็เลยให้พี่จีนดีกว่า อ่าพี่จีนก็ตอบแทน อ่าความช่วยเหลือต่างๆที่ส่งเข้ามาทางเขมร อ่าเพื่ออะไรเพราะว่าส่งไอ้นี่ไปให้ไงแล้วก็ลูกน้องอีกสองคนมั้ง อ่าสมุนมือขวา อ่าหมดล็อตนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หมดนะมันก็ยังเหลืออยู่ อ่าแต่นี่มีชื่อกว่าไงดังกว่า เอ่อ รากฐานมั่นคงกว่าทุกคน อ่าแก๊งอาจจะเป็นแบ่งแยกกันเป็นแก๊ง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 นะ เออเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้แต่อันเนี้ยมันใหญ่มันใหญ่ที่สุดแล้วในเขมรน่ะ เอ่อครอบคลุมทุกอย่าง เห็นไหม อืม ก็เขาใช้การการบีบไงป้าจิ๊บเขาใช้การบีบไง เออไม่ใช่บุกเข้ามาจับตัวอย่างเงี้ยเขาจะบีบไอ้ไอ้นี่ไปก่อนเออแต่ถามว่าจีนจะได้อะไรจากไอ้นี่ไหมได้สิ ก็ทรัพย์สินมันนะที่มันโกงเข้ามาที่มันทำมาได้มาเป็นบางส่วนเนี่ยก็ได้ได้จากตรงนี้ไป มันก็ยึดไงเพราะว่าของที่ได้มาเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมเขา เขาสามารถจะยึดได้แบบด้วยความชอบธรรม อ่า เหมือนสหรัฐอ่ะที่มันยึดไปเห็นไหมเป็น เป็นพันพันล้านอ่ะล้านเหรียญอ่ะที่มันยึดไปอ่ะ เออมัน มันยึดไปเลยไอ้พวกบิตคอยบิตอะไรเนี่ยมันยึดเอาไปเลย เออยึดไปเป็นของรัฐเลยเห็นไหมมันก็ได้จากตรงนั้นไปอ่ะที่ไปโกงของอ่าชาติของมันมาประชาชนของมันมาไปโกงมาเนี่ยก็ยึดหมด เห็นไหมยึดกลับคืนไอ้อังกงอังกฤษก็ยึด คือแบ่งจากไอ้นี่ไป ไอ้นี่ไปอยู่ที่จีนก็โดนเหมือนกัน โดนยึด อ่าแต่ไม่รู้ว่าไทยได้หรือเปล่านะ เอฟ ซี งานนี้นะเออเพราะเพราะคนไทยก็โดนไอ้นี่ หลอกไปเหมือนกันเยอะ เยอะมากนะหลอกไปเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าไทยเนี่ย นะจะได้ จากตรงนี้เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเออเพราะมันไปอยู่กับไอ้นี่หมดไงตังอ่ะ แต่ว่ามีส่วนย่อยก็มีนะเออไม่ใช่ไม่มีนะส่วนย่อยก็มี เห็นไหม เอฟ ซี ชัดเจนนะครับ อ่า ไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยไม่ธรรมดา คนนี้สุดยอดมาก คือ อ่า เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเขมรเนี่ยใหญ่มากบอกตรงว่าใหญ่เออเขาเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่เป็นคนที่ไม่ อ่าไม่เล็กเลยล่ะ อ่า connection เขานี่โอ้โห ระดับอ่าที่ปรึกษาของฮุนมาเน็ต ที่ปรึกษาของ อ่า ของวุนเส้น เห็นไหม connection เขา แน่นอนนะ <laughs> แต่ก็ต้องให้ครับแต่ก็ต้องให้จีนเออไม่ให้ไม่ได้เขาบีบมาเออคุณจะปกป้องเขาเหรอถูกไหม เออเขาก็บีบเอาเขาก็ไม่ให้ความช่วยเหลือเขาทุกคนก็ไม่ให้ความช่วยเหลือคุณก็โดนแล้วถ้าเขาบีบแค่นี้คุณก็อยู่ไม่ได้ เอออยู่ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี บอกได้เลยนะครับ งานนี้ อยู่ได้ยังไง ขานี้นี่โอ้โห สร้าง สร้างคุณ ทุกอย่างเลยนะเอาบอกตรงนะเออสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา อ่าเพราะความหลอกลวงนู่นนี่นั่นทำทุกรูปแบบ รวยเร็วมากเอาบอกตรงนะครับ ขอตัวสวดมนต์ก่อนนะขอบคุณมากนะครับคุณยายมดนะครับสวัสดีครับผมพระจิ๊บนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เอฟ ซี ก็เนี่ยดูดูเอาเองนะครับว่า <coughs> คืออะไรยังไงนะครับ อืม คนเราก็อย่างว่านะ เราได้เห็นทุกอย่างแล้วนะคนแบบนี้ เออ ทำดีย่อมได้ดีใช่ไหมพอสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าเขาหลอกลวงคนอื่นมาเนี่ย เออหลอกลวงคนอื่นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้ใช้ไหม แอดว่าไม่ได้ใช้นะคนเนี้ย เออ ไม่ได้ใช้ เออ นะ แล้วพอเขาสอบสวนคดีสิ้นสุดแล้วน่ะ ถามว่าจีนจะปล่อยไหม ไม่มีทาง จีนไม่ปล่อย เพราะว่าคดีเนี่ยมันร้ายแรงมากนะ บอกตรงนะ คดีมันใหญ่มาก แล้วก็ร้ายแรงมาก นะ คนจีนเนี่ยเขาไม่มีปล่อย เขาไม่มีผ่อนแน่นอน อย่างดีก็ขึ้น อ่า ประหารนะ บอกตรงนะ งานเนี้ยต้องมีประหารนะ ขาเนี้ยไม่รอด เพราะว่า เอ่อ ความผิดเนี่ย มันหลายประเทศเหลือเกิน เออ ทำแบบนี้ โอ้โห แล้วความเสียหายไม่ต้องถาม เอฟ ซี นะ โอ้โห มันเยอะมาก แอดพูดได้เลยว่าขานี้ไม่รอด แล้วไปที่จีนด้วยเนี่ย เขาไม่ได้สนใจนะ พลเมืองเขาเนี่ย เออ กับสมุนเขาเนี่ยโดนหมดแหละ แอดเชื่อนะครับ เออ โดนหมด เรียบร้อย แอดเชื่อใจนะครับว่ายังไงก็โดนงานเนี้ย เอาจริงๆ อืม ขานี้ไม่ธรรมดานะ ถึงคุณจะไปที่ประเทศจีน มันไม่อยากไปหรอกนะ แต่มันจำเป็น เออ มันจำเป็นต้องไป เอฟ ซี จำเป็นต้องโดน อ่า ให้จับกุมไป เพราะว่าอยู่ๆก็จู่โจมมาจับเลยไง เออ มันคิดในใจว่าไอ้ห่า เอ้ย กูก็ทำดีมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> เออ กูทำดีมาตั้งนานแล้วนะ เออ อะไรหัวคดีมาช้าใช่ไหมนะคุณเอ็มโมบายนะครับ สวัสดีครับผมคุณโมบาย นี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะ ทำยังไงได้นะครับนะ เออ แต่แอดเชื่อนะครับว่า <coughs> เขาไม่มีโอกาส แต่ว่าเรา เราเชื่ออย่างเดียวว่าเราต้องการเนี่ย เอฟ ซี นะ ตอนนี้เรา